เชิญรับไอติมเย็นๆแล้วนะครับ วันนี้เสี่ยต้อมโพนนาแก้วหลังคาเหล็กนะครับ ก็สละเวลามาแจกไอติมนะครับ วันนี้เสี่ยต้อมโพนนาแก้วหลังคาเหล็กของเรา ก็เป็นผู้บริหารโพนนาแก้วหลังคาเหล็กนะครับ มีวัสดุก่อสร้างครบวงจรนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมได้ครับ สินค้า เสี่ยต้อมก็มีความยินดีวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่วัดศรีชมชื่นของเราก็ฉลองอุปสมบทฉลองโบสถ์เนาะ เอาฮ้องโบสถ์แม่นบ่ เอาฮ้องโบสถ์เด้เนาะ ฉลองโบสถ์ <laughs> วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วครับ เสี่ยต้อมมาแจกมาเลี้ยงทุกวันเลยครับ เชิญรับไอติมเย็นครีมเย็นๆเลยครับ เชิญเลยครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้นะครับ ไอศกรีมเย็นๆ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ วันนี้เสี่ยต้อมมาเองครับ เชิญครับ โพนนาแก้วหลังคาเหล็กนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมเยียนเราได้นะครับ มีวัสดุก่อสร้างครบวงจรนะครับ ทีมงานของเราก็ขมักเขม้นที่จะเสิร์ฟให้กับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ วันนี้
พอซื้อ 1,500
รับไอติมเย็นๆ ครับผม เชิญครับ
เขาตะโกน เอาไป เอาไป เพิ่มไปนั่นน่ะ